รถยนต์แตกต่างจากมนุษย์ตรงไหน เราคิด รถยนต์คิด เราหิว รถยนต์หิว เราใช้พลังงาน รถยนต์ใช้พลังงาน เราขับเคลื่อน รถยนต์ขับเคลื่อน เราต้องการความรัก รถยนต์ต้องการความรัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy วาไรตี้ยานยนต์ของคนทันสมัย รายการที่รถกับคนจะรวมเป็นหนึ่ง ทุกวันพุธ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง Speed Channel กับเราสองคนเติ้ลตักครับ
ไอ้วันนี้มันเหมือนมีอะไรหายหายไป
อะไรอ๋อเอ้ย วันนี้ธีมหนาว
อ๋อ แล้วไม่ใส่แว่น
อ่าวันนี้ธีมหนาว วันนี้ไม่มีแดด
<laughs> โอเคงั้นเรามาเข้าช่วงพรีวิวกันเลยนะคุณเติ้ล
โอเคครับ
พรีวิวกับช่วงแรกค่ะจับชีพจรนะคะวันนี้เราต่อเนื่องมาจากอาทิตย์ก่อนที่เราพูดถึงการมอบรางวัลให้กับเครื่องยนต์ยอดเยี่ยมไปนะคะที่
ครับผม
สตูตการ์ดประเทศเยอรมนีนะคะอาทิตย์นี้เราก็เลยมาต่อกันให้จบหมดเลยนะคะ มีรางวัลต่อเนื่องก็คือเป็นแบบ Best Performance Engine แล้วก็มอบให้กับรางวัลที่เอ่อเกี่ยวกับเครื่องยนต์ มอบให้ตั้งแต่ขนาดเล็กกว่า หนึ่งพัน ซีซี ไปจนถึงมากกว่า สี่พัน ซีซี คุณเติ้ลเป็นช่วงที่กว้างมากเลยนะ
ครับผม และสำหรับช่วงเปิดอกนะครับ วันนี้เราพาไปงานเปิดตัวรถของ
ค่ะ
Chevrolet รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Chevrolet Sonic นั่นเองครับ
อืม ไปดูนะคะว่าน่าสนใจขนาดไหนค่ะ
ครับผม ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ ที่วันนี้ช่างภาพของผมเนี่ยฟิตมากนะครับ มือดีไปถ่ายมาถึง สอง คันด้วยกันนะครับ
ว้าว
คันแรกเนี่ยเรียกได้ว่าแบบตั้งแต่มันออกมาเป็นภาพสเก็ตแล้วนะ คนก็ลือกันว่ามันต้องมาเป็นคู่แข่งคนสำคัญของมินิกับ Fiat ห้าร้อย แน่นอน
อืม
นะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งเนี่ยเราเรียกเขาว่าเจ้าความเร็วหน้ากบครับ
เจ้าความเร็วหน้ากบ อันนี้ดิฉันพอเดาได้นะ
อ่ะ
ถ้าบอกว่าหน้ากบมันต้องเป็น Porsche แน่นอนเลย
แน่นอนถูกต้องครับ
ส่วนอีกคันนึงบอกเป็นคู่แข่งตั้งแต่เป็นภาพสเก็ตของมินิแล้วก็ Fiat ห้าร้อย อันนี้นึกไม่ออกอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ รอแป๊บเดียวเราก็จะได้ดูเฉลยกันแล้วในช่วงรหัสลับ
อืม
ดี เอ็น เอ ครับผม
เอาละค่ะ ส่วนช่วง X-ray นะคะ วันนี้ต่อเนื่องกันมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของฟิล์มกรองแสง ฟิล์มกรองแสงเป็นของคู่รถนะคะ
ครับ
ซื้อรถใหม่ปุ๊บ ฟิล์มกรองแสงมันก็จะติดมาด้วย
ถูกต้องแล้วล่ะครับ
ติดมาคู่กันตลอดเลย และอย่างนี้ฉันก็ต้องมีไว้แน่นอน เพราะว่าเป็นคนกลัวแดดนะคะ ฟ
แน่นิอน
ล์มกรองแสงที่ฉันคิดเลยมันต้องกันแดดแล้วก็กันแสงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แล้วก็ของคุณตั๊กในฟิล์มกันแดดเขาจะทึบมากนะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากลัวแดดอย่างเดียวนะครับ แต่เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะขับรถผ่านเขาแล้วก็ไปเห็นเขาตอนที่ยังไม่แต่งหน้านะครับ
ทำไม
แล้วก็จะตกใจเหวอพานให้เกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนเอาง่ายๆครับท่านผู้ชมครับ
หน้าฉันตอนไม่แต่งหน้ามันแย่น่ะนะคุณเติ้ล
ใช่ครับ เหมือนดักแด้ครับ
อยากได้
ดูแบบรุนแรง <laughs> ดูแบบรุนแรง
สะเทือน สะเทือนใจ ดักแด้เลยเหรอ
ตักแด้เลยทีเดียวนะครับผม
ไม่ต้องไปสนใจ เอาเป็นว่าตอนที่หลังจากดักแด้แล้วมาจนถึงตอนนี้เป็นนางฟ้า
อ่ะ
เดี๋ยวสนใจช่วงนี้ดีกว่าเออ
โอเค โอเคครับงั้นปล่อยคุณนางฟ้าเขาเพ้อไปนะครับในช่วงกายวิภาคครับวันนี้คุณขวัญจะพาเราไปลองรถคันนี้ครับและเหมือนเดิมครับปิดท้ายด้วยช่วงคอหอยลูกกระเดือกที่วันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยก็เตรียมข่าวคราวในแวดวงยานยนต์มาอัปเดตให้เราทราบกันมากมายเช่นเคยครับผม
ค่ะ